ครับก็ในปี 2566 นะครับของเราที่มีอยู่ 3 สายธุรกิจเนี่ยสายแรกของสายธุรกิจยางเนี่ยจะมีผลกระทบจากของสต็อกยางที่จะเยอะในปี 65 นะครับก็ทำให้ปี 66 เนี่ยก็จะเป็นปริมาณที่มีการซื้อขายตลาดเนี่ยจะค่อนข้างลดลง ก็เป็นตัวที่กดดันในแง่ของตัว spread ระหว่างยางแท่งยางถ้วยนะครับขณะที่ในแง่ operating expense ของทางบริษัทเนี่ยยังคุมได้ค่อนข้างดีนะฮะตัวนั้นก็เลยจะเป็นประเด็นในสายธุรกิจนี้เนี่ยที่จะมีกำไรที่ ต่ำกว่าปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในสายของตัวปาล์มน้ำมันนะครับสายนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ดีขึ้นมากจากของปีก่อนนะครับในอดีตเนี่ยเรามีการลงทุนในสายนี้ค่อนข้างน้อยนะครับจะเป็นลงทุนในสายยางที่มีกำไรดีเนี่ยเยอะกว่านะครับหลังจากที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการปรับปรุงกระบวนการผลิตเนี่ย ในแง่ของการ loss ในสายธุรกิจนี้นะครับแล้วก็ผลผลิตในแง่อัตราสกัดน้ำมันเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับเราเห็นภาพนี้ตั้งแต่ไตรมาส 4 ปี 65 จนทั้งปี 6 ทั้งปีนะครับแล้วก็ในสายสุดท้ายนะครับก็คือสายพลังงานทดแทนนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการที่ commissioning ของตัวบ่อไบโอก๊าซใหม่แล้ว นะครับก็จะเป็นตัวที่เราเพิ่มการผลิตเนี่ยประมาณ 30,000 คิวต่อวันนะครับคราวนี้ในภาพของปี 67 นะครับสิ่งที่เราเห็นตั้งแต่ไตรมาส 4 เนี่ยก็คือตัวยางเนี่ย spread เริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มมีออเดอร์มามากขึ้นนะครับแล้วก็ข้อดีของตรงตัวยางนอกจาก spread ที่มันดีขึ้นแล้วเนี่ย ทางลูกค้าฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะเริ่มมีมาตรการ EUDR นะครับที่เน้นซื้อสินค้ายางที่ไม่บุกรุกป่านะครับซึ่งในแง่ของบริษัทเราเนี่ยมีความพร้อมนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นข้อดีที่ spread เนี่ยจะดีกว่ายางปกติ นะครับซึ่งตรงนี้ทำให้เรามองว่าในแง่ของสายธุรกิจยางเนี่ยจะมีปริมาณการซื้อที่มากขึ้น แล้วก็มี margin ที่ดีขึ้นนะครับส่วนในสายธุรกิจปาล์มเนี่ย เรามีการลงทุน boiler ตัวใหม่ไปแล้วนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยปีนี้เนี่ยจะมีการลงทุนในหม้อนึ่งต่อเนื่อง ซึ่งหลังจากที่มีการขึ้นตรงนี้เนี่ย ช่วงไตรมาส 3 ที่มีผลผลิตปาล์มเยอะเนี่ยเราจะสามารถรับได้เพิ่มขึ้นจากปัจจุบันนะครับแล้วก็ตัว margin ในปีนี้เนี่ย ในกรณีที่เราไม่มีปัญหาเรื่องการ shutdown นะครับและประสิทธิภาพในการผลิตเนี่ยสกัดน้ำมันได้ดีขึ้นเนี่ย ก็ทั้ง2ปัจจัยเรื่องปริมาณที่จะรับได้เยอะขึ้น margin ดีขึ้นเนี่ยสายตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ turnaround ของเราในปีนี้แล้วนะครับ สายสุดท้ายคือสายพลังงานนะครับหลังจากที่เราขยาย 30,000 คิวจบไปแล้วนะครับเรากำลังขยาย 40,000 คิวนะครับซึ่งจะจบในปลายปีนี้ แล้วก็สัญญาที่เราทำ long term กับลูกค้าในเขตการรายหนึ่งนะครับในจำนวนเกือบ 50,000 คิวต่อวันนะครับซึ่งจริงอย่างที่เรียนก็คือว่าเราขยายเฟสแรก 30,000 40,000 เนี่ย 70,000 ตอนนี้เรามีลูกค้าภายนอกรองรับไปแล้วถึง 50,000 คิว อีก 20,000 เนี่ยเราจะใช้สำหรับส่วนขยายยางของเรา นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้กำไรในสายธุรกิจนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะในปีนี้แล้วก็ปีถัดๆไปนะครับ ครับก็ <coughs> ในแง่ของ บริษัทเรานะครับก็ อยากให้ดูในแง่ของภาพเป็นความยั่งยืนนะครับของเราเนี่ยในทุกสายเนี่ยเราจะเน้นเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับสายยางเนี่ยเรามีทำ FSC นะครับแล้วก็เป็นในแง่ของ EUDR ซึ่งเราค่อนข้างพร้อม แล้วก็ตลาดตอนนี้ หลังจากที่มีภาวะโลกร้อนซึ่งทุกคนจะสังเกตได้ค่อนข้างชัดนะครับดีมานด์ตัวนี้จะเป็นตัวที่มานะครับแล้วก็ในแง่ของสายปาล์มก็เช่นกันนะครับเราก็เน้นการทำปาล์มที่เป็น RSPO Grade ปาล์มยั่งยืนนะครับแล้วก็ตัวพลังงานเนี่ยเราก็มีการทำ TVER นะครับเป็นเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับเพราะฉะนั้นที่มองแล้วเนี่ยในแง่ภาพของตรงไทยอีสเทิร์นกรุ๊ปเนี่ย จะเป็นบริษัทซึ่ง จะเป็นไปเน้นของเรื่องของความยั่งยืนแล้วก็จะได้ประโยชน์จากทิศทางของสภาวะของโลกที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันและอนาคตนะครับ